สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูแกะน้อยสองตัวนี้นะคะ ทั้งดื้อทั้งมึนทั้งซนนะคะ จะเล่นกันนะคะ อันนี้เป็นคู่ปรับกัน เวลาถ่ายแล้วไม่เล่นเนาะ โอ้ย หืมหืม งานงาน งาน <laughs> ตัวแดงนี้เกิดทีหลังนะคะ ตัวขาวก่อน เพศผู้ทั้งคู่ พ่อแม่ก็จะกินกระถินนะคะตอนนี้ ลูกก็จะหาที่หลบที่นอน ธรรมชาติของเด็กๆแพะแกะค่ะ มันจะเล่นกันนะคะ หยอกล้อกัน เมื่อก่อนตัวขาวมันจะเล่นกับอีกตัวนี้นะคะ พอทีนี้มีคู่ตัวนี้เกิดมามันไม่เล่นนะคะ นี่มันจะเล่นกับตัวนี้ แกะมันจะโตไวนะคะ ตัวนี้ตั้งโตไวตั้งแต่เกิดเลยนะคะ เพศผู้ใหญ่ ไวมาก นอนแล้วนะคะ วันนี้เป็ดก็ขออาหารแล้ว น่ารักมาก แกะน้อยเพศผู้ทั้งคู่สองตัว ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงให้อาหารนะคะ คนก็มือเจ็บนะคะ ฟันแขนตัวเอง ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปช่วยเขาก่อนนะคะ